ฝนตกหิมะตกในเวลาเดียวกันค่ะ หนาวค่ะ โอ้ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ อากาศเยอรมันเนี่ยแปรปรวนมากเลยค่ะ หนาวหนาว อากาศหนาว เมื่อวานดีหน่อยฝนสี่ฤดู เมื่อวานมีฝนสักพักมีหิมะ มีแดด มีลม หนาวแบบโอ้ โควิดน่ะ มันจะมารอบสามแล้วล่ะค่ะ ในประเทศเยอรมันเนี่ย ประเทศไทยอะเนาะดี เดือนหน้าก็เมษาสี่สิบองศา เชื้อโรคก็ตาย ที่เยอรมันนี่โอ้ย จะมารอบสาม โอ้ยฝนหิมะตก ดีที่ว่าตอนนี้ฝนยังหยุดแล้ว แล้วถ้ามันแรงอย่างนี้แป๊บเดียวก็เต็มค่ะ แต่อย่าเต็มเลย ดีที่ว่ามันตกพร้อมฝน ถ้ามันตกธรรมดาแล้วฝนตกทีหลังเนี่ย ก็จะลื่น ทำให้เดินคนเดินล้ม ขับรถก็รถชนกันเยอะค่ะ หิมะมันสวยก็จริงนะคะ แต่มันอันตรายรอบด้าน โอ้ดู ตกเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย แต่พอหน่อย อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ก็รอสามีเกษียณอีกสามปี หนาวหนาวหนาววันนี้ก็ติดลบค่ะ อยู่ไหนก็ไม่ดีถ้าบ้านเราเนาะเพื่อนเอ้ย ทนค่ะทนท่องไว้อีกสามปี สามปีเกษียณก็ไปไปมามาค่ะ อยู่ไทยหกเดือน อยู่เยอรมันหกเดือน โอ้หิมะตก กำลังตกเยอะเลย อัตปอนก็อยู่บ้านค่ะ ถ้าอยู่ระเบียงบ้านหนาว ออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าช่วงโควิดนี้เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้เยอะๆค่ะ ออกไปก็ไปซื้อแต่กับข้าวไปนู่นไปนี่ก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มทำงาน ไม่รู้จะได้ทำก่อนหรือร้านจะปิดก่อน เพราะว่าข่าวแว่วๆมาเมื่อวานนี้ก็ปิดอีกเมืองหนึ่งทางเอสลิงเยนค่ะ วันพุธก็ปิดเมืองทางไฮบอนทางบาเดนเวอร์เทนแบร์กของเยอรมันทางใต้นะคะ หนาวพี่น้องเอ้ย สู้ๆเนาะ เราก็ได้กลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายบ้านเราแล้ว อดทน